สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุก ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง After the ประจำวันศุกร์ที่ 23 คม 2567 ครับวันนี้ก็จะมา พูดคุยหลังเกมนะครับผมก็โชคดีที่ได้ดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่า เสาะแสวงหากันจนแบบ ผมไม่ได้ดู 10 นาทีแรกนะในช่วงครึ่งแรกนะครับ แต่ก็ยังดีที่ว่า ได้ดูตอนที่บทสรุปในครึ่งแรกว่าเกิดจังหวะอะไรบ้างนะครับผมก็เลยแบบอย่างน้อยก็เหมือนได้ดูเต็มเกมนั่นแหละ นะครับผมก็เชลซีก็เปิดบ้านเอาชนะ เซอร์เวตไปในเลกแรกนะอันนี้เลกแรกนะครับไม่ใช่ ทั้งหมดนะยังไม่ได้บทสรุปนะครับผมคือแต่เลกแรกก็โอเคครับก็ทำตามเป้า ผมคาดหวังไว้แค่นั้นจริงๆคือ แย่ไม่แย่ไงไม่ได้เป็นไรครับแต่ว่า เอาชนะไว้ก่อนแล้วกัน แต่ ผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับใครตื่นขึ้นมาดูเนี่ย บางทีอาจจะนอนไม่หลับก็ได้นะอาจจะบางทีแบบ ถ้ามีอะไรอยู่ข้างๆแม่งอาจจะขว้างทิ้งก็ได้นะบางทีนะบางจังหวะอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ คือโอเค ตามเป้าหมายแล้วกันคือมาเรสกาบอกต้องการชนะไง แต่รูปเกมออกมาเนี่ย <laughs> มันแบบ มันทำให้ยังมีแฟนบอลบางส่วนยังโห่อะเข้าใจไหม คือแบบ เล่นกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโทษใครนะระหว่างนักเตะกับโค้ชอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันจริงๆ คือภาษากายนักเตะ ถ้าใครว่าง บางทีเชลซีในเว็บนะครับเว็บไซต์ของเชลซีอาจจะมี full match ให้ดู ลองไปดูครับ ทำใจร่มๆด้วยนะ ใจร่มๆแล้วไปดู นะครับ คือบอกได้แค่นี้เลยตลอดทั้งเกมนะครับบางทีมันอาจจะขัดใจบ้างแล้วบ้าง คือด้วยสถิติออกมาเดี๋ยวผมพูดให้ฟังแล้วกันนะครับ โอกาสยิงเนี่ย ทางทีมเยือนอย่างเซอร์เวตเนี่ย ยิงไปทั้งหมด15ครั้ง เข้ากรอบ8ไม่ตรงกรอบ7นะครับ ส่วนเชลซีทั้งหมดยิงอันนี้ผมไม่ได้มั่วซั่วสถิตินะ ก็ดูจาก live score เลยอ่ะก็ไม่รู้แหละเว็บอื่นว่าไงแต่โอกาสยิงเชลซีทั้งหมด9ครั้ง ตัวเลขไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดนะ เข้ากรอบ5ไม่ตรงกรอบ4เพราะประตูที่ได้คือจุดโทษของเอ็นกุนคู แล้วก็ลูกยิงของมาดูเอเก้ นะครับ ทั้ง2ประตูเนี่ยได้จาก นักคือได้ในช่วงครึ่งหลังหมดเลยครึ่งแรก โอกาสมีครับแต่ว่ามูดิกยิงไม่ได้ยิงแล้วหลุดกรอบหลุดไปแล้วนะ หลุดกรอบและอีกลูกนึงที่น่าเสียดายของมาร์คกิลก็คือ ล็อกผู้รักษาประตูหลบไปแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าจังหวะนั้นล้ำหน้าหรือเปล่านะแต่ว่า แต่หลบผู้รักษาประตูแต่บอลมันยาวเกินไป หลุดออกหลังไปนะครับอีกลูกนึงได้ลุ้นก็คือการเปิดเข้ามาของเปโดเนโตกับลูกยิงของเนโตที่แบบยิงแล้ว ตรงตัวหรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยถ้าจะโดดเด่นแล้วมีอันตรายเลยนะก็คงจะมาร์กิลส่วนหนึ่งนะแล้วก็ เนโต้อาจจะมีเล็กน้อย เอางี้ดีกว่า แต่ครึ่งหลังเนี่ย ช่วงแรกของครึ่งหลัง มูดิกดูจะอันตรายนะ อันตรายช่วงหนึ่งแล้วกันไม่ได้ตลอดนะแต่อันตรายช่วงหนึ่ง แต่หลังจากนั้นเนี่ย พอเปลี่ยน อะไรไม่รู้ของมาเลสกานะครับคือดันโคพาเมอร์ไปเล่นกองหน้า เอาเอ็นคุนคูออกเอามาร์คกิลออก นะครับ เอาเนโต้ออก แล้วส่ง3เกลอเอาอย่างนี้แล้วกันเพราะว่ามันไม่ค่อยเหมาะเวลาส่งมาคือส่งเอนโซส่งมาดูเอเก้แล้วก็ส่งโคพาลเมอร์ คือส่งมาโอเคไม่มีใครไม่มีปัญหาครับแต่มันไม่มีกองหน้า พอส่งมาปุ๊บในครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหมันแบบ มันเล่นอะไรไม่รู้เลยอ่ะไม่เอาอะไรเลยดีกว่าผมพูดตรงๆ คือมาดูเอเก้เนี่ยที่ยิงได้ในช่วงครึ่งหลังเนี่ย เอนโซเปิดให้แล้วลากไปแล้วก็ยิงด้วยขวา เสยเพดานไปมึงก็ยิงสูงก็เป็นนี่หว่า ทำไมไม่ฝึกยิงกันอย่างนี้มั่งวะยิงเสยเพดานยิงให้มันโด่งอ่ะ ยิงให้มันระยะเลยเอวหรือตรงหน้าอกผู้รักษาประตูหน่อยไม่ได้เงี้ยจะต้องยิงเรียดจะต้องยิงเล่นทางจะต้องแบบปั่นๆโค้งๆอะไรแบบเนี้ย นะครับ ผมถึงบอกไง ถ้าไม่ใช่ผมต้องตามคลิปนะเผลอๆอาจจะไม่ได้ดูนะบางทีนะคือ ก่อนเกมที่จะเล่นนะผมหามาแล้วหาอีก มันไม่มีครับเพราะว่าคู่เชลซีเขาเลือกที่จะไม่ถ่ายทอดอะ แบบช่องปกติอะไรเงี้ยถ้าแบบเราหากันนะ แต่กลายเป็นว่าแฟนบอลต่างประเทศเขาเสาะแสวงหาให้ครับ ใครเล่น X นะครับผมไม่ต้องเรียก Twitter แล้วมั้ง X น่ะ มันจะมีลิงก์ต่างๆส่งมาให้เยอะครับแชร์กันช่วยกัน เพราะเขารู้ว่าบางคนเขาก็ไม่เสียตังค์อยู่แล้วมาดูอะไรเงี้ยเพราะว่าเสียค่าดูในเว็บไซต์ของเชลซีมันก็หลักร้อยอะเข้าใจไหมถ้าเป็นเงินไทยเงินบ้านเราอะ มันก็หลักร้อยมันคู่เดียวอะมันดูแค่คู่เดียวอะถ้ามันเสียครั้งเดียวแล้วดู2เลกเนี่ยไอ้เนี่ยผมเสียนะผมยอมเสียตังค์ ถ้าดูแล้ว ถึงแม้จะเป็นเกมไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้นหรือไม่ได้เจอทีมใหญ่หรือเกมที่มันจะสนุกอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าจ่ายทีเดียวแล้วมันได้ดู2เลกอันเนี้ยผมจะยอมเสียเงิน นะครับ เหมือนตอนนี้สโมสรเรามันเป็นแบบ สโมสรตัวตลกไปนิดนึงอ่ะแล้วก็ เหมือนบริษัทมหาชนยังไงก็ไม่รู้ตอนเนี้ย สโมสรนะครับตอนเนี้ย คือหาผลกำไรเข้าไง เหมือนสโมสรอยู่ในหุ้นตลาดหลักทรัพย์อย่างนั้นอ่ะ <laughs> เหมือนแบบจดทะเบียนกับตลาดหลักทรัพย์อะไรมันต้องแบบมีหุ้นอ่ะ ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็แบบ เหมือนจะต้องแบบเฮ้ยมันต้องมีเงินทุนต้องหาเงินทุนหรืออะไรต่างๆทำกำไร เหมือนกระตุ้นเศรษฐกิจภายในสโมสรมันต้องพูดตามตรงนะครับต้องยกตัวอย่างประมาณนี้ นะครับ เห็นอะไรหน่อยก็เป็นเงินหมดเลยนะช่วงนี้นะครับสำหรับเชลซี ด้วยผลงานในสนามนั่นแหละ เพราะว่าตัวแปรต้นถ้าคุณดี ตัวแปรตามมันดีมาเอง ยังไง ถ้าผลงานในสนามมันดีอ่ะสปอนเซอร์เจ้าไหนเขาก็อยากมาครับสปอนเซอร์ เนี่ยครับ ในโลกยุคนี้ที่แบบเศรษฐกิจทั่วโลกมันไม่ได้ดีเหมือนสมัยก่อนก่อนโควิด -19 ทุกวันนี้ทุกทีมเขาก็ดิ้นรนแต่ว่าการดิ้นรนที่มันถูกจุด ก็คือการดิ้นรนในผลงานในสนาม นี่คือสิ่งสำคัญแต่ว่า อย่างที่บอกครับผมพูดเสมอ เจ้าของทีมอ่ะผมเข้าใจดีเลยแหละว่าเจ้าของทีมอยากจะทำอะไร แต่เขาเริ่มผิดไปหน่อย ปลดกระดุมเม็ดแรกผิด หรือเริ่มที่ ตัวแปรต้นผิด ตัวแปรตามไม่ต้องพูดครับว่ามันจะผิดยังไงมันเป็นเหมือน mind mapping หรือแผนผังเลยอะ โยงใยอะไรต่างๆเห็นไหม ผลงานในสนามไม่ดีปุ๊บไม่ได้เล่นบอลยุโรปสปอนเซอร์ก็ยังไม่มีสปอนเซอร์เจ้าไหนมาเจรจาก็จะจ่ายเงินให้เราน้อย กับสัญญาระยะยาว จ่ายน้อยไง นักเตะคนไหนดังๆอยากจะมามันก็ไม่ค่อยมานอกจากว่าเขามีใจเขาอยากจะมาเล่นให้เราอะไรอย่างเงี้ย อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าผลงานดี คุณคิดกลับกันอ่ะพลิกหน้ามือไปหลังมืออ่ะเชลซีแม่งผลงานดี ปีที่แล้วรองแชมป์อย่างเงี้ยไปเล่น UCL ปีนี้เสริมทัพอาจจะโดนวิจารณ์นิดนึงแหละ แต่คุณเสริมทัพแต่กูผลงานดีไง แฟนบอลมันเถียงไม่ได้มันไม่มีอะไรที่มาพูด มันจะไม่เจอคอมเมนต์หรือการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเจมี่คาราเกอร์ครับถ้าเชลซีฟอร์มดีอยู่แล้ว ผมถึงบอกว่าวันเนี้ย เป้าหมายสูงสุด ที่มันมากกว่าฟอร์มในสนามก็คือชัยชนะ ชนะได้โอเคครับ แต่ฟอร์มเนี่ยต้องบอกตามตรงใครที่ตื่นมาดู โอ้โห ถ้าใจไม่แข็งพอเนี่ยคุณดูไม่ได้นะ บอกเลยนะครับ ถ้าจิตใจคุณมันอ่อนไหวมาก ง่วงเงียขึ้นมาเนี่ย บางทีคุณอาจจะหลับไม่ลงแล้วนะพอบอลจบตี 4เนี่ย คุณอาจจะหลับไม่ลงเลยนะ บอกเลย แต่ก็นั่นแหละครับ คือผมมอง ผมวางไว้ในเกมนี้คืออย่างที่บอกใน before the match คือ มันไม่มีตรงไหนที่เชลซีจะต้องไม่ชนะเข้าใจปะ มันไม่มีข้ออ้างจุดไหนเลยอ่ะเกมนี้มันต้องชนะมันจะกี่ศูนย์ก็แล้วแต่แต่มึงต้องชนะ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยอ่ะโอเคชนะได้นะครับ อย่างที่บอกครับรูปเกมครึ่งแรกมันไม่ได้มีอะไรมากครับ เล่นกันติดชึ่งกันไปช้าบ้างอะไรบ้าง ยิ่งครึ่งหลังเนี่ยจ่ายบอลกันเสียเยอะ ครึ่งหลังนะครึ่งแรกมันยังพอแบบ มีเชฟมีอะไรต่างๆมีรูปแบบที่มันเข้าทำที่แบบ พยายามจะทำแต่มันไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ครึ่งหลังเนี่ยสเปซสปามาก ถ้าไม่ได้จุดโทษเองคุณครูไม่รู้ว่าจะยิลูกยิง 1-0 จะมานาทีไหนผมไม่รู้เลยนะ นั่งดูสดในครึ่งหลังเนี่ย ครึ่งแรกมันยังพอมีลุ้นแหละแต่ทำไม่ได้ เสียดายแทนมูดิกกับมาร์คกิลแค่นั้นเลยครับ กับเปโดเนโตที่แบบมีโอกาสแหละ แต่ทำไม่ได้ เสียดายแค่นั้นเลยนะครับ แต่ครึ่งหลังเนี่ยก็พอมีโอกาสแหละ แต่ดีที่ได้จุดโทษของเอ็นคุณครูนาที50มันเลยถึงแบบ มันปลดล็อก โอเคชนะลูกเดียวช่างแม่งไม่เป็นไรช่างมัน เอ็นคุณครูก็เป่าลูกโป่งก็เหมือนในภาพไปอ่ะประมาณนั้นอ่ะ ได้เป่าลูกโป่งไปสมใจอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมาได้ลูก2นาที76ก็คือตอนที่เปลี่ยน พวก3หนุ่ม3มุมลงมานั่นแหละอย่างที่บอกนะครับ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เลยครับ3หนุ่ม3มุมนั่นแหละที่เปลี่ยนลงมานะครับผมก็คือ นาที57คือยิงคือเชลซีได้ประตูนำไปนาที50นะ แต่57เนี่ยเปลี่ยน3หนุ่ม3มุมลงมา ก็คือมาด้วยเก้แทนเปโดเนโตตามตำแหน่งเลยครับ เอนโซแทนเอ็นคุนคู แล้วก็โคพาลเมอร์ลงมาแทนมาร์กิล นะครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้เพราะไอ้3ตัวนี้ลงมามันเหมือนแบบเกมมันพังอ่ะ เข้าใจไหม ผมเห็นทุกเกือบตลอดเลยโคพาลเมอร์ลงลึกลงมา นั่งดูสดไปผมตั้งคำถามตลอดกองหน้ามันจะยังไงเนี่ยใครจะเล่นข้างหน้ามีตัวเก็บบอลไหมเนี่ยไม่มีเลย ไม่มีใครยืนห้อยไงไม่มีรู้จะส่งกันยังไงโคพาลเมอร์มาลงมาปุ๊บมันก็จะ คู่แข่งมันก็รู้ว่าโจมตีด้านข้างแน่ๆเพราะตรงกลางมันไม่มีใคร ถูกไหม แผนการยืนของมาเรสกานะครับแผนที่เป็นแบบหลักๆของเขา ไม่ว่ามึงจะเล่นแผนไหนก็แล้วแต่หลักๆเลยคือเขาจะยืนเวลาบิวอัพเกมรุกก็คือ 3 2 4 1 จำมาไว้นะครับในหัวไว้เลย จะเป็นอย่างนี้ทุกเกมแน่นอนครับ 3 2 4 1 อยู่ที่แต่ละจังหวะจะปรับยังไงบางทีอาจจะให้ อย่างวันเนี้ยฟิลิปจอร์เกนเซ่นวันนี้ผมพอใจเขานะผมอาจจะให้ Man of the Match ด้วยซ้ำวันเนี้ย เซฟเป็นลูกหนึ่งช่วงนาทีสุดท้ายเลยครับที่เซอร์เวตบุกขึ้นมาแล้วก็ยิงเซฟ นาทีสุดท้ายเลย เซฟหลายลูกครับวันนี้ครึ่งหลังนะเรียกว่าครึ่งหลัง10 นาทีสุดท้ายอะไรประมาณนี้เซฟหลายลูกครับเซฟหลายลูก เพราะอย่างที่บอกก็คือยืน 3 2 4 1 ปุ๊บ บางครั้ง บิวอัพแบบใหม่แบบเวลา เชฟจะยืนกันการยืนตำแหน่งเวลาเล่นเกมรุกบางทีจะเป็น 4 2 3 4 2 4 1 ด้วยซ้ำคนที่ 4 มาเพิ่มจาก 3 2 4 1 คือใคร ผู้รักษาประตูอย่างจอร์เกนเซ่นแหละ ยืนมาเหมือนเป็น sweeper keeper มายืนเป็นกองหลังเซนเตอร์อีกคนหนึ่ง นะครับ แล้วก็นักเตะที่ยืนอยู่ทางขวาแทนเนี่ยมันก็จะเป็นพวกแบบ ดีซาซี่ เป็นแบบนั้นอ่ะดีซาซี่แต่คือยืนคู่กันอาจจะเป็นโทซินใช่ไหม ดีซาซี่อยู่เหมือนอยู่ขวาเรนาโต้แบ็กซ้ายอะไรมาเล่นอย่างนี้เลยนะบางครั้งนะครับบางครั้ง ก็เลยแบบ นี่คือสิ่งที่อยู่ในหัวอยู่ตลอดว่า มาเลสกา base ของเขาอ่ะแผนเวลาจะบิวอัพ เริ่มต้นเนี่ยเขาต้องมีอยู่แล้วแน่ๆคือ 3 2 4 1 นะครับ ก็คือเหมือนแผนเป๊ปโกเดโอล่าที่เคยใช้นั่นแหละ แต่นักเตะเชลซีไม่คุ้นเคยอยู่แล้วครับ เล่นหลัง3มาเล่น 4-2-3-1 แบบ 4-2-3-1 แบบตรงฉินที่ยืนกันเป็นตำแหน่งจริงๆเล่นมาแบบนี้นะครับ ไม่รู้การวิ่งสลับกันการวิ่งแทนตำแหน่งกันและกัน ยังไม่เข้าใจกันเลยอย่างลึกซึ้งด้วยซ้ำ เหมือนเพิ่งเรียนบทที่1ของวิชามาเลสกา วิชาปรัชญาว่าด้วย วิชาที่ว่าด้วยเรื่องปรัชญาการเล่นของมาเลสกา มีแฟนบอลบางคนนับในครึ่งแรกอธิบายเหมือนกับว่าคือมูดิกเล่นไม่ค่อยดีเลยนะในครึ่งแรก เขาบอกว่า เหมือนมาเลสกาอธิบายทุกขั้นตอนในการขยับตัวในการเล่นให้กับมูดิกทุกขั้นตอนเลย เพราะแฟนบอล ที่โพสต์อย่างนั้นคือเขาอยู่ในสนาม เขาได้ยิน เข้าใจไหมตอนนั้นเชลซีบุกจากขวาไปซ้ายในครึ่งแรก อธิบายทุกจังหวะเลยครับ ดังนั้นเนี่ย เหมือนชีวิตนักเตะเชลซีตอนนี้คือเหมือนอยู่ใน โรงเรียนเพิ่งเข้าใหม่ ครูใหม่มาสอน เรียนปรับพื้นฐานกันใหม่ก็คือผ่านไปแล้วไงก็คือช่วง pre-season เขาเรียกว่าการเรียนปรับพื้นฐานก่อนที่จะเข้าไปเรียนจริง อันนี้คืออยู่ในบทที่1จะมีคนผ่านเข้าใจจนแบบสามารถสอบได้ไหมนี่ไม่รู้ครับ อยู่ที่ตัวนักเตะเชลซีแล้วครับ แต่มาเลสกาก็เหมือนกับเป็นครูที่ดีที่แบบโอเคอดทนนิดนึงแล้วอธิบายไปว่าทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เพื่อน ยืนตำแหน่งตรงนี้ คุณกี่คนกี่คนแล้วแต่คุณต้องยืนประจำตำแหน่งให้ถูกนะอะไรแบบเนี้ย ซ้อนตำแหน่ง ไม่ใช่ให้เพื่อนมีทางเลือกในการส่งบอลแค่1หรือ2ทางเลือกมันต้องเป็น3ทางเลือกอย่างเงี้ย มันจะสามารถทำให้เพื่อนจ่ายบอลได้แล้วเพื่อนจ่ายเนี่ยคนจ่ายบอลด้วยเนี่ย คุณต้องจ่ายใน timing ที่มันเป๊ะพอดีนะต้องพอดีจริงๆนะครับรู้จังหวะจ่ายอะว่าควรจ่ายจังหวะนี้หรือจังหวะนี้ควรเลี้ยงไปก่อน รอจังหวะแล้วค่อยจ่ายอย่างเงี้ยเนี่ย basic ขนาดนั้นเลยครับ วันนี้ถึงได้เห็นครึ่งหลังไงว่าจ่ายขาดขาดเกินเกินเดี๋ยวจ่ายสั้นบ้างเดี๋ยวจ่ายยาวไปบ้าง นะครับ ประมาณนี้เลย นี่คือสิ่งที่อยากอธิบายให้ฟังนะ แฟนเชลซีค่อยๆทำความเข้าใจแล้วลองศึกษาดีๆดูแล้วกันครับ ก่อนที่จะมาหัวร้อนอะไรทุกๆอย่างอะไรเงี้ย เพราะพวกคุณก็ไม่ได้ชอบ มาเลสกาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เหมือนแบบ มามึงรอโดนเชือดอ่ะ เพราะแฟนเชลซีอย่างพวกกูเนี่ย แต่คุ้นเคยโค้ชที่แม่งแบบระดับโลกระดับ world class ระดับแบบ top แต่มึงเป็นใครอ่ะ มันก็อารมณ์เดียวกับตอนที่เชลซีแต่งตั้งแกรมพอตเตอร์นั่นแหละ แต่แกรมพอตเตอร์เนี่ยยังดีตรงที่ว่าเขาเคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกมาก่อน ได้คุมอ่ะเป็นผู้จัดการทีมอ่ะ และโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกแต่มาเลสกาเป็นครั้งแรกพเนจรไปหลายที่มาลงเอยที่เลสเตอร์แล้วปีแรกก็ได้แชมเปี้ยนชิพ พาเลสเตอร์เลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีก ปีต่อมาพลิกผันจับพลัดจับผลูกลายเป็นโค้ชคนใหม่ของเชลซี ที่ความหวังแม่งสูงลิบลิ่ว ความหวังอ่ะ ความคาดหวังของแฟนเชลซีก็คือ มัดเหมือนเรอัลมาดริดทุกประการ เหมือนประวัติศาสตร์ทีมอ่ะเป็นเจ้ายุโรปมานานมากอ่ะ ความต้องการของแฟนเชลซีเพื่ออะไร พอกูประสบความสำเร็จพอทีมกูดีปุ๊บกูจะได้บัฟทีมอื่นได้ อย่างเช่นเพื่อนร่วมเมืองอย่างอาร์เซนอลที่ได้ดีอยู่ตอนนี้ ถ้าไม่จริงตรงไหนคุณเอาปากกามาวงแล้วก็บอกผมในคอมเมนต์นะ ผมบอกตามตรง บอกด้วย อันไหนไม่ถูกเนี่ย มันถึงบอกไงว่าความคิดแฟนเชลซีเปลี่ยนค่อนข้างยากเพราะมันเป็นรากเหง้าไปแล้วกับอาณาจักรสิ่งที่ โรมัน อับราโมวิชสร้างเอาไว้ มันเป็นรากเหง้าไปแล้วครับ ตัวตนกูต้องเป็นแบบนี้ ความคาดหวังคือ กูต้องเป็นอย่างเรอัลมาดริดหรือบาร์เซโลนาอย่างนั้น ไม่ผิดครับผมไม่เถียงหรอก แต่ตอนเนี้ย ผมก็ต้องเตือนสติหน่อยว่ามันไม่ใช่ยุคโรมัน อับราโมวิชนะ เจ้าของทีมเขาก็มี วิธีการต่างๆที่แบบเขาอยากจะทำอย่างนั้นน่ะ จนกว่าเขาจะโตจนกว่าเขาจะเห็นสิ่งผิดพลาดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเขาแหละ แต่ทีนี้ หน้าที่คือ support ไปอ่ะ ผมก็เลยเห็นใจมาเลสกาที่สุดเพราะว่า เขาไม่ได้ดีกรีแบบแกรมพอตเตอร์ไม่ได้เหมือนโปเชติโน่ ไม่ได้เหมือนโทมัสทูเคิล แต่ วิธีการเล่น ปรัชญาของเขาเนี่ย ผมอยากซื้อสักครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้อยากจะแบบลองไปกับเขาดูอะไรแบบนี้ แต่ทีนี้ มันอยู่ที่ ผลงานจริงๆแหละหลังจากเนี้ย เพราะว่าถ้ายิ่งผลงานแย่ลงแย่ลงแย่ลงเนี่ย จากที่ตอนนี้มันโหอยู่แล้วสมมติ ประมาณในสนามสมมติ จุคนได้สัก 40,000 โหไปแล้วสัก 5,000 อย่างเงี้ยสมมตินะสมมติ ผลงานผ่านไปเลยจะกลายเป็น 10,000 20,000 30,000 แล้วทีนี้โซเชียลมีเดียเป็นแสนอย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นแบบนั้น นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้รูปเกมจบไปมันก็คือครึ่งหลังรู้สึกจะทดประมาณ5หรือ6นาทีประมาณเนี้ยนะก็ไม่มีอะไรแต่ว่า คือ10นาทีสุดท้ายมันเป็นการ ชิงโอกาสของเซอร์เวตที่แบบจะยิงตีไข่แตกไล่ขึ้นมา แต่ก็ทำไม่ได้อะไรประมาณนี้คือจอร์แกนเซ่นก็เซฟอะไรเงี้ยแล้วก็มีจังหวะที่เคลียร์บอลกันได้แล้ว บางทีบางลูกบางจังหวะเซอร์เวตก็จบไม่ดีเองอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ จบไปครับเชลซีก็ชนะไป 2-0 นะครับ รายชื่อนะผมไปเอามาจากโซฟาสกอร์แล้วกันเพราะว่า WhoScored มันไม่ขึ้นอยู่แล้วเพราะว่ามันต้องจนกว่าจะเข้ารอบลึกกว่านี้หรือคู่เชลซีได้ถ่ายทอดสดอะไรประมาณนี้มันจะมีให้เห็นนะครับก็เลยเอามาจากโซฟาสกอร์ก็ประมาณนั้นเป็นครั้งแรกนะที่ผมเข้าไปใช้งานใช้บริการเว็บเขาอะนะ โซฟาสกอร์เดี๋ยวเคยได้ยินชื่อมานานแล้วแต่ว่า ส่วนใหญ่มันคุ้นเคย WhoScored มากกว่านะจะมาที่ผมเอาภาพ line up อะไรขึ้นมาอะไรเงี้ยมันโอเคกว่านะครับ อ่ะก็วันนี้11ผู้เล่นตัวจริงนะก็อย่างที่บอกก็ 4-2-3-1 ประมาณนี้แหละนะครับผมเวลายืนยิงก็ผู้รักษาประตูคือเวลายืนยิงก็อย่างที่บอกครับ 3-2-4-1 ครับผู้รักษาประตูคือบูดิวส์บรีฮอลมันจะยืนระนาบเดียวโคเอ็นคุณคูเลยเนโต้มูดิกก็คนปีกซ้ายปีกขวาประมาณนี้นะครับ จอร์เกนเซ่นเฝ้าเสานะแนวรับก็เรนาโตเวก้านะเหมือนเล่นเป็นแบ็กซ้ายแหละแต่เหมือน invert เข้ามา บาเดชิลโตซินอักเซลดิซาซี่วันนี้แทบจะเล่นเป็นแบ็กขวาเลยนะผมบอกเลยนะครับแต่ว่าเป็นแบ็กขวาที่ไม่ได้เติม ได้รับคำสั่งไม่ต้องเติมขึ้น นะครับ ตรงกลางก็ไกเซโดกับเคียแนนดูสบิลิฮอลนะครับ ปีกซ้ายมูดิกปีกขวาเนโต้ตรงกลางคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแล้วก็ มาร์กิลเป็นหน้าเป้านะครับสำรองก็ วันนี้ใช้โควต้าไป5คนนะครับผมเต็มๆนะ ก็มาดูเก้แทนเนโต้นะครับเอนโซแทนเอ็นคุนคู โคพาเมอร์แทนมาร์กิลมาโลกุสโตแทนอักเซลดิซาซี่วันนี้แทบจะ ดวงแตกนะสำหรับมาโลกุสโตมีจังหวะนึงจะส่งให้ไกเซโดแต่กลายเป็นส่งไม่ตรงไปเข้าทาง ทีมนักเตะทีมเซอร์เวตแทนแต่ว่ายังดีที่แบบ คือทำไม่ดีอ่ะเข้าใจไหมจังหวะสุดท้ายครับของเขาที่ทำให้ไม่เฉียบขาดเองนะครับแล้วก็ลาเวียลงมาแทนไกเซโดพอลงมาแทนไกเซโดปุ๊บลาเวียคองบอลเข้า2เข้า3เลย <laughs> คือตรงกลางอ่ะ เป็นบอร์ดจริงๆนะเชลซีอ่ะ มันบอดมากเลยจุดบอดแบบชัดมากอ่ะ ไกเซโดพยายามคือแบบถ้าสมมติทีมคู่แข่งเขาครองบอลอยู่ริมเส้นประมาณเนี้ยไกเซโดพยายามจะมาช่วยแย่งแต่บางทีเข้าพวดปุ๊บตรงกลางมันโล่งบางทีอ่ะ แดนกลางเนี่ยสำคัญมากเลยทีเนี้ยแบบปัญหาแล้วก็ ปัญหาที่เห็นอีกอันนึงก็คือ ความสามารถในการบิวอัพจากแดนหลังโดยเฉพาะนักเตะในตำแหน่งกองหลัง มีปัญหาครับ ปัญหาอย่างหนึ่งแล้วนะตอนนี้ที่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่า อาจจะเป็นสิ่งที่เราได้เห็นกับ เซนเตอร์ฮาล์ฟที่แบบอาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงเราไง เพราะว่าตัวจริงมันน่าจะเป็นรีวายโควิลแน่ๆกับโฟฟาน่าประมาณนี้นะแต่ว่าพอเป็นโทซินกับบาเดชิลยืนคู่กันเนี่ย แล้วมาประจวบเหมาะกับอักเซลดิซาซี่ที่ต้องเล่นแบ็คขวาด้วยเนี่ย ถ้าเป็นในเกม FM ผมให้เล่นอยู่แล้วแหละอักเซลดิซาซี่แบ็คขวาเนี่ยเคยจับไปเล่นนะแต่ว่า ของจริงมันไม่ได้ มันจะเป็นกองหลังที่แบบยืนทื่อเฉยๆแล้วก็ทำให้แนวรุกฝั่งขวาเนี่ยมันบอดไปมันขาดตัวไปมันไม่มีตัวเชื่อมกับ ไม่ว่าจะเนโต้หรือจะมาดูเอเก้ก็ตามนะครับ นั่นแหละประมาณนั้นนะสำหรับรายชื่อนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นและการที่ผมมองเห็นนะสำหรับจุดอ่อนอีกจุดหนึ่งนะครับผมก็ตามดูกันต่อนะเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวก็จะมาต่อกันนะครับผมในช่วง before the match เกมพรีเมียร์ลีกนะที่จะเจอกับวูฟวันอาทิตย์นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะยังไงก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ รูปเกมโดยรวมแล้วกันนะครับถ้าใครไม่ได้ตื่นดูก็ประมาณนี้เลยครับมันอาจจะแบบเล่นกันเหนื่อยๆเฉยๆเอื่อยๆไปหน่อยแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยเล่นไม่เอาอะไรกันเลยนะครับผมบอกตามตรงนะครับผมไม่ได้มีอะไรเลยที่มันแบบดูแล้วหวือหวาดูแล้วดีอ่ะ ตั้งแต่ส่ง3คนนั้นมาแหละอย่างที่บอก คนนั่นแหละ ลงมามันดูเละๆไงไม่รู้แต่ว่ายังดีที่มาได้ลูกประตูที่2จากมาด้วยเก้นะ จังหวะเปิดแอสซิสต์ของเอนโซนะครับแล้วก็มาด้วยเก้ยิงด้วยขวาเข้าไป นะครับผมก็ 2-0 ประมาณนี้นะครับผมก็จบไปนะผมก็ ชิงความได้เปรียบในเลกแรกไปก่อนนะครับสำหรับเชลซีใน การเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพย์ออฟนะครับผมในเลกแรกนะก็ประมาณนี้ยังไงก่อนจากไปนะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับวันนี้ในเกม ในช่วง AfterTheMatch นะครับในเกม ยูฟ่า คอนเฟอเรนซ์ ลีกรอบเพย์ออฟเลกแรกที่เชลซีเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เวตไป2-0 ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ